ครับพี่
ถ้ามันเข้าไลฟ์มันจะเห็นหน้าผมไหมครับพี่
ไลฟ์แล้วเนี่ย
นี่อันนี้เห็นพี่ชัดเจน อันนี้เห็นพี่ชัดเจนเลย
พี่ธนดลไลฟ์แล้วนะไลฟ์แล้ว
สวัสดีครับพี่ต่อ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มายัง
ขึ้นยังครับขึ้นไหลยังสวัสดีครับทุก
รอลูกเพจ
ลูก
คนเดี๋ยวรอลูกเพจสักครู่นะครับ
เดี๋ยวรอลูกเพจแป๊บหนึ่งลูกเพจเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ
ริวเห็นทางใช่ไหม
วันนี้เราจะมาคุยกับพี่ธนดลนะคะในเรื่องของอะไรคะคุณต่อ
มีเห็นว่ามีอัปเดตครับพี่ธนดลครับ มีเรื่องอะไร วันนี้อัปเดตครับแล้วช่วงเวลานี้ด้วยฉุกเฉินมากๆเลย
ไม่ช่วยแนะนำพี่ธนดลให้ลูกเพจฟังก่อนใช่ไหม
โอ้
แนะนำตัวพี่ธนดลก่อน
ขออภัย
คือเล่าก่อนว่าตอนนี้เราอ่ะกำลังเดินทางกลับจากโคราช
ขออภัย ขออภัยขออภัย
แล้วก็เข้ามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพหลังจากที่เรามาตามข่าวเรื่องสปก.ในวันพุธในเขตอุทยานเขาใหญ่
ครับ
เนาะก็ไม่รู้มันเป็นยังไงล่ะตอนนี้
อ่ะ ลูกเพจมาแล้วจะ1,000 คนแล้ว
โอเค
เริ่มเลย
เป็นพันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
1,000 คนนะครับ
สวัสดีลูกเพจทุกคนค่ะ
สวัสดีทุกคนครับ
แนะนำพี่ธนดลก่อน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ธนดลครับรบกวนนั้น
พี่ธนดลคือที่ปรึกษา
ที่ปรึกษารัฐมนตรี
ว่าการกระทรวง
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ใช่ไหมครับพี่
สหกรณ์ค่ะ
ซึ่ง
ด้านกฎหมายด้านกฎหมาย
ที่ปรึกษาด้านกฎหมาย
คือเมื่อวานเนี่ยเราเจอพี่เขาในสนามด้วย
ซึ่ง ใช่ครับ
ที่เขาเข้าไปดูในพื้นที่ด้วยแล้วก็ได้คุยกันหลายเรื่องค่ะก็พี่เขาก็บอกว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องต้องเข้าไปดูในรายละเอียดค่อนข้างพอสมควร แล้วก็ตามคำกล่าวของท่านธรรมนัสเนาะท่านรัฐมนตรีท่านบอกว่า ไม่ว่ามันต้องหาข้อเท็จจริงให้เจอใครผิดใครถูกเนาะใครผิดก็ว่าไปตามผิดสปก.ผิดสปก.ต้องโดนอุทยานผิดอุทยานต้องโดน
อืม ตาม
แต่แล้ววันนี้ ขณะที่เราทำข่าวเสร็จกำลังมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพพี่ธนดลก็ส่งข่าวมาว่าเหมือนจะมีฟ้าผ่าใช่ไหมคะ
เหมือนจะมีพายุหมุน
เหมือนจะมีพายุฟ้าผ่าที่โคราช
เป็นยังไงคะพี่ไหนลอง
คือขออนุญาตอย่างนี้ครับสวัสดีพี่จันพี่ต่อแล้วก็พี่ลูกเพจอีจันทุกท่านนะครับผมธนดลส่วนธนิตที่ปรึกษาของรัฐมนตรี
เหลาหน่อย
ธรรมนัสพรหมเผ่าด้านกฎหมายนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ท่านรัฐมนตรีก็ได้ สั่งการให้ผมนะครับได้ลงดูพื้นที่นะครับ ก็ปรากฏกันเราก็ได้เจอกันนะเมื่อวานเราก็ได้เจอกัน
ใช
ครับ
เจอพี่ชัยวัฒน์
่ใช่
เจอพี่อุทยานแล้วก็มีทางสปก.เราก็ได้ลงพื้นที่กันไป
ใช่ครับพี่
ผมก็ได้บอกไปแล้วว่า เดี๋ยวผมจะกลับไปตรวจสอบ นะขอเวลาเดือนหนึ่งก็บอกว่าขอเวลาเดือนหนึ่งเดี๋ยวจะคำตอบให้แต่วันนี้ก็กลับมาก็ทำงานก็เริ่มตรวจสอบทันทีนะครับพอตรวจสอบทันทีเนี่ยก็ได้รายงานท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ย
ครับ
ทราบถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับท่านก็ได้สั่งการไปที่ เลขาธิการสำนักงานปฏิรูปที่ดินนะครับท่านวินโรจน์ ให้ตั้งคณะกรรมการสืบหาข้อเท็จจริง
ค่ะ
ขึ้นมาก่อนนะครับวันนั้นก็ได้เซ็น
ครับ
ออกไปเมื่อประมาณช่วงบ่ายๆแล้วก็ ทีมงานข้าราชการทั้งหลายเนี่ย ที่มีหน้าที่ต่างๆเนี่ยนะ โดยเบื้องต้นเนี่ยก็จะทำการก็คือ ย้ายมาประจำ ที่กรุงเทพมหานครนะครับ
อ๋อห
อืม
มายถึงว่า
ย้ายจากโคราชเหรอครับ
ย้ายจากโคราชเข้ากรมเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่โดนตั้งกรรมการสอบทั้งหมดนะครับ
เข้ากรม
ค่ะ
กี่คนครับพี่
ก็จะย้ายจากโคราชก็โดยเบื้องต้นแล้วประมาณ 6-7 คนนะครับ
6 ถึง 7 คน
หมายถึงว่าเขาเรียกว่าย้ายออกจากพื้นที่ก่อนเพื่อให้คณะกรรมการเข้าไปสอบสวนได้ใช่ไหมคะ
ครับผม ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ๋อโอเค
อ๋อไม่ได้แปลว่าเขามีความผิดนะปัจจุบันหรือว่าตรวจพบอะไรใช่ไหมเพียงแต่ว่าเหมือนเวลาตำรวจเขามีเรื่องเขาก็เด้งอะไรอย่างนี้เด้งกลับเข้ากรมก่อนนี้ใช่ปะ
โดยเบื้องต้น คือเป็นอย่างนี้ฮะตอนนี้เราตั้งสอบอยู่ พอสอบปุ๊บเราก็ย้ายผู้ที่โดนสอบทั้งหมดเข้าที่
อ๋อ
กรมก็คือเข้าที่กรมก่อนแต่ ดูแล้วก็ คงไม่น่าจะได้กลับไปทำงานที่เดิมนะฮะ
อืม
การสอบเนี่ยค่ะเราสอบอะไรบ้างคะ
ก็ อย่างที่ได้เรียนให้ทราบนะครับการสอบนี่ตอนนี้เราสอบเราสืบหาข้อเท็จจริงก่อนว่าการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ที่
อ๋อ
ในการที่ไปคัดสรรจัดที่ดินให้กับ
ค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยหรือเกษตรกรเนี่ยหรือประชาชนที่เข้าไปทำประโยชน์ตรงนี้ถูกต้องชอบด้วยกฎระเบียบของสปก.ปี 2564 กับระเบียบ 2566 หรือไม่ก่อน
อืม เอาระเบียบมาเป็นตัวขึงแล้วก็ไปดูข้อเท็จจริงใช่ไหมคะว่าเขาทำถูกหรือผิด
นะครับ ใช่ ดูระเบียบก่อนนะครับพอดูระเบียบแล้ว เราก็มาดูว่าถูกต้องไหมใช่เกษตรกรจริงหรือไม่
อ่า
อืม
ค่ะ
เป็นคนอื่นสวมสิทธิ์มาหรือเปล่า
อืม
ถ้าตรวจพบว่าไม่ใช่เกษตรกรตัวจริงหรือผู้ที่ไม่ได้นี่จริงเนี่ย เดี๋ยวมีเรื่องแน่นอนทั้งคนที่มาให้ถ้อยคำเข้าที่ทำประโยชน์ด้วยแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ด้วย
อืม
เอาเด็ดขาดเอาสุดซอยเลยนะเนี่ย
เอาจริงครับ
เอาสุดป้ายเลยนะพี่นะ
เอาจริง เอาสุดซอยเอาจริงเอาสุดซอยใครทำกรรมอะไรไว้ก็รับผิดชอบตัวเองด้วยครับ
อืม
อ๋อคำนี้มีหนาวคำนี้มีหนาว
อืม โอ้
ดีใจนะคะได้ยินแบบนี้
อืม
ตอนนี้
ท่านรัฐมนตรีสั่งการมาแล้วฮะว่าเอาจริงแล้ววันนี้ก็ได้รายงานท่านแล้ว
อืม
ท่านสั่งการเต็มที่ให้เดิน
ค่ะ
เรื่องเต็มที่ครับ
พี่ธนดลจะดูในรายละเอียดเลยไหมคะว่าแต่ละแปลงมันมายังไงมันเป็นเราต้องเจาะแบบนั้นเลยไหม
คือเป็นอย่างนี้ครับ เรียนให้ทราบว่า ตอนนี้ท่านรัฐมนตรีได้สั่งการแล้วให้เอาจริงเอาจังแล้วนะถ้าสำหรับผู้ที่ ไปเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ที่ไม่ใช่เกษตรกรจริงๆนะครับต้องเรียนอย่างนี้ว่าการจัดที่ดินให้เกษ ตรกรอย่างเงี้ยจะมีสองรูปแบบ
ค่ะ
รูปแบบที่หนึ่ง รูปแบบที่ หนึ่งก็คือถ้าใครที่ครอบครองไว้แล้วแล้วสปก.แต่ละพื้นที่จะมีประกาศว่าถ้าใครครอบครองไว้นะให้มาแสดงสิทธิ์
ค่ะ อ่า
อย่างกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยที่พิพาทกันอยู่เนี่ย เกษตรกรเขาออกประกาศว่าเฮ้ยว่าทำไมต้องปี66ก็คือเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาประกาศว่าถ้าใครครอบครองอยากจะได้ประโยชน์อยากจะเข้าทำประโยชน์ในที่ดินที่ตัวเองครอบครองอยู่เนี่ยก็เอาหลักฐานมาแสดง
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างอย่างเคสเนี้ยอย่างเคสที่เขาไปปลูกมะม่วงแล้วโดนแจ้งความดำเนินคดี
อ่าครับ
ค่ะ
เขาก็มาแสดงว่าเขาก็มาแสดงว่า เนี่ยว่าเขาเนี่ยครอบครองนะ
ครับ
แล้วเขาก็ทำประโยชน์ในที่ดินนะซึ่ง เขาก็ต้องมาแจ้งโดยช่างรังวัดเนี่ยก็จะเข้าไปรังวัดในที่ดินดังกล่าว
ครับ
ว่าที่ดินดังกล่าวมันเป็นอะไร
อืม
เขาก็เขียนเขียนเขียนมาแล้วเขาก็เซ็นมาพอรังวัดเสร็จปุ๊บเขาก็จะต้องมาสอบที่ฝ่ายกฎหมายของสปก.นะครับพอมาสอบที่ฝ่ายกฎหมายเขาก็ต้องให้ถ้อยคำและเขาก็ต้องรับรองตัวเองด้วยว่าถ้อยคำที่เขาให้เนี่ยเป็นจริง
ครับ
พอหลังจากเสร็จขั้นตอนการรังวัดการสอบสิทธิ์เสร็จแล้วก็จะไปที่ปฏิรูปที่ดินจังหวัดคือสปก.จังหวัดในการเซ็นออกเป็นเอกสารสปก. 4-01 อันนี้คือกรณีหนึ่งกรณี จัด รอบแรก
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้มันมีรอบที่สองรอบที่สองก็คือว่าถ้าสปก.เนี่ยได้มีที่ดินที่ว่างเปล่าหรือจัดที่ดินใหม่เกษตรกรที่ลงทะเบียนไว้
อ๋อ
เราก็จะจัด คิวจัดอันดับของผู้นั้นเข้ามาทำประโยชน์จะมีทั้งหมดสองแบบนะครับ
อืมเข้าใจละมีแบบสองแบบเนาะ
มีแบบสองแบบถูกไหมฮะอุ้ยตรงนี้สัญญาณอาจจะไม่ค่อยดี
ใช่ครับโดยใช้ระเบียบใช่ครับ ใช่ครับโดยใช้ระเบียบ
คือคือ จันก็เลยคิดว่า
กฎหมายและกฎระเบียบของคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินหรือคณะสปก.ครับในการเข้ามาจัดระเบียบก็เป็นระเบียบปี
คำถาม ค่ะ
2564บวกกับระเบียบปี 2566 ตัวระเบียบปี 2566 ตัวของผมแล้วก็ทางคณะกรรมการเป็นผู้ร่างอีกครับ
อืม
แล้วคนนั้นแสดงว่ากรณีที่สองเนี่ยคนที่อยู่นครราชสีมาอยู่กรุงเทพเนี่ยก็จะมีสิทธิ์มามีชื่อในที่นี้ได้ใช่ไหมคะ
คือเราจะมีรูปแบบ แล้วก็มีข้อจำกัดตามกฎระเบียบของเราว่าผู้ใดเนี่ยนะครับจะมีสิทธิ์ในการที่จะได้รับการจัดซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับในกรณีที่การจัดเนี่ยจะมี2รูปแบบแบบที่1ก็คือผู้ที่ครอบครองมาแล้วกับ2ผู้ที่ลงชื่อไว้ ถ้าเขาเข้าไปในรูปแบบนี้เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปทำประโยชน์ในที่ดินสปก.ในพื้นที่ดังกล่าว
อ๋อ ก็อาจจะขยับรวมได้โอเค
ใช่แต่ถ้าไม่ใช่ไม่มีชื่อและไม่ได้ครอบครองจริง
แล้ว ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวตรวจสอบดูอย่างกรณีพวกนี้เดี๋ยวเราตรวจสอบดูซึ่งเราตรวจสอบเบื้องต้นแล้วเนี่ย ก็ต้องเรียนตรงๆว่าเราก็พบเจอความผิดปกติในบางอย่างนะครับซึ่งเดี๋ยวเรากำลังสอบสวนอยู่
แล้วทำไมถึงเป็น7
อืม
คนล่ะคะ มันคือคนที่
คือ จริงๆแล้วสปก.ที่ที่หนึ่งก็จะมีข้าราชการแต่ละที่ไม่เท่ากันบางที่ก็มี40คน50คนนะแต่แล้วแต่หน่วยงานนะทั่วประเทศที่เรามีของสปก.อยู่ไอ้7คนเนี้ยไอ้อาจจะเป็น7คนเนี้ยเนี่ยเขามีหน้าที่นะครับในการที่เข้าไปในการรังวัดนะครับในการเข้าไปสอบสวนแล้วก็เข้าไปในการที่เซ็นอนุมัติให้ออกสปก.ได้นะครับ
อืมคือมีส่วนเกี่ยวข้อง
ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม
แอบกระซิบว่ารวมผู้ลงนามด้วยไหมคะ
ถ้าใครลงนามก็โดนหมดฮะ เราสอบสวนหาข้อเท็จจริงก่อนนะครับเรายังไม่ได้ไปลงโทษนะให้ความเป็นธรรมเจ้าหน้าที่
อ่า
อ่าอ่าอ่า
ก่อน แต่ถ้าต่อไปตรวจสอบว่า
แค่
ผิดจริงเนี่ยเราดำเนินทางตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงแล้วก็ดำเนินคดีด้วย157การปฏิบัติหน้าที่มิชอบ
อืม
ส่วนไอ้ชาวบ้านเนี่ยหรือเกษตรกรที่อ้างว่าตัวเองเข้ามาครอบครองแล้วให้การเป็นเท็จ
ก็ตรวจสอบด้วย
นะครับและเขารับรองตัวเองเนี่ยก็จะผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา137ให้การเท็จต่อเจ้าพนักงานนะครับ
อืม
ดำเนินคดี
อืม
คำถาม
ทั้งคู่ถ้าตรวจพบนะครับไม่ปล่อยไว้ ทำให้เป็นตัวอย่าง
ค่ะ
ถ้ารัฐมนตรีเอาจริงครับถ้ารัฐมนตรีเอาจริงครับ
นี่ท่านรัฐมนตรีจะเอาจริงกี่แปลงล่ะคะ
ก็ตอนนี้ที่ตรวจสอบ ที่ทั้งหมดมัน59แปลงนะครับแล้วก็จัดไปแล้วเนี่ยทั้งหมด12 แปลงตอนนี้ก็ได้ออกคำสั่งท่าน
สอง
คือต้องเรียนอย่างนี้ว่าตัวของผมเนี่ยไม่มีอำนาจไปสั่งข้าราชการได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
คือผมต้องรายงานท่านรัฐมนตรีและท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็จะสั่งการไปตามลำดับขั้นนั่นก็คือเลขาธิการสำนักงานปฏิรูปที่ดินนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ให้ ทางท่านเลขาเนี่ยท่านวินโรจน์เนี่ยก็ได้ลงนามไปในตามขั้นตอนของกฎระเบียบแล้วก็กฎหมายแล้วก็การบังคับบัญชาตามสายงานของเขาไปนะครับ
อืม
แต่ตอนนี้สั่งยุติหมดนะฮะยุติหมดแล้วก็ อันนี้หมดเดี๋ยวรอการสอบสวนจากกรมแผนที่ทหารเป็นหลักครับ
ก็น่าจะทั้ง
อืม
50กว่าแปลงเนี่ยเนาะ
ทั้งหมดเลยแต่ถ้าตรวจสอบเดี๋ยวถ้ามันผิดจริงเดี๋ยวเพิกถอนให้หมดนะ
เนาะ
อืม
ท่านไม่ต้องห่วงครับท่านรัฐมนตรีเนี่ย ธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยนะครับเล็งเห็นถึงเรื่องนี้มาก ส่งให้ผมเนี่ยลงมาตรวจสอบเนี่ย คือท่านสั่งการผมเลยว่าธนดลถ้า มันเป็นแนวเขตป่าจริงๆแล้วก็ จะไปทำลายไอ้สิ่งที่เป็นทรัพยากรของประเทศชาติเนี่ยท่านสั่งบอกต้องหยุดทันทีนะเราต้องรักษาป่าไว้นะครับ
อืม
เมื่อวานน่ะกลับเร็วไปนิดนึงนะ
ครับ ครับ
ไม่งั้นเนี่ยเจอพี่ด้วนด้วย
<laughs>
เห็นข่าวไหมครับ
พี่ด้วนนี่เขาเข้ามาตรงแปลงไหนครับเนี่ย
ที่เราไปเดินกันตรงแปลงมะม่วงน่ะ
ครับ
นั่นแหละ
นั่นแหละแกออกมาตรงนั้นครับ
ไม่รู้ใครปล่อยพี่ด้วนมาเจอข่าว
ไม่ได้ปล่อยคิวนะเหมือนปล่อยคิวเลยใช่ไหม เหมือนปล่อยคิวพี่ด้วนเลยใช่ไหม
ล้อเล่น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 นะแซวเล่นแซวกันเล่น
มาแบบจังหวะ
ครับ
มากมากอ่ะ
แล้ววันนี้มี
มันก็มีรอยเท้านะมีรอยเท้าช้างเนาะ
ครับ ครับ
มีรอยเท้าช้างที่เราไปเห็นกันนะครับ
ครับ แล้ววันนี้ก็มีพี่รู้สึกว่าขุนศึกหรือเปล่าฮะ
เป็นขุนศึกเป็นเพื่อนของพลายด้วน
พี่ขุนศึกมาเล่นน้ำ เป็นเพื่อนกัน นะครับเขาก็มาที่เดียวกันนั่นแหละ
ตรงสระน้ำตรงนั้นนะคะที่เราไปชี้กันว่ามันลึกๆอ่ะ
อืม
เราก็
นี่ถ้าผม
เจอช้าง
ทาง สปก.เนี่ยปล่อยให้ที่คนเฒ่าทำประโยชน์เนี่ยช้างเหยียบผมเหยียบพวกผมตาย
นั่นสิ
ใช่พี่มันอันตรายท่าน
แน่นอนเลย
ยังคิดว่าไปปักหมุดนี่ไม่เจอบ้างหรือไงเนาะสงสัยไป
ครับเราต้องรักษาทรัพยากรของประเทศชาติไว้นะเพราะ
สาย
ครับ
ว่าถ้าเรา มันเกิดเหตุพวกนี้แล้วเราก็ไปดื้อดึงอะไรนะซึ่งมันมีวิธีการคือต้องเรียนอย่างนี้ว่าต่อให้เขตนี้ไม่ใช่เขตอุทยานเป็นเขตสปก.เราก็เตรียมวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับและเราก็ยังรักษาสภาพความเป็นป่าไว้แน่นอนทางพี่น้องเพจอีจันไม่ต้องห่วงทางพี่น้องประชาชนไม่ต้องห่วง
ค่ะ
ผมเตรียมแนวทางแก้ไขไว้ให้อยู่แล้ว เรียนเป็นนัยยะนิดนึงว่า ต่อให้ ไม่อยู่เขตอุทยานอยู่ในเขตของสปก.เราก็มีมาตรการที่เราจะรักษาป่าไว้อยู่แล้วครับ
อ๋อ
สบายใจได้สบายใจได้ฮะเราทำอะไรตรงไปตรงมาครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยได้ยินแบบนี้ ได้ยินแบบนี้ลูกเพจคงดีใจเนาะเพราะว่าลูกเพจติดตามข่าวเนี้ยแบบค่อนข้าง เกาะหนึบเลยค่ะเพราะ เรื่องเขาใหญ่มันคงเป็นเรื่องเซนซิทีฟสำหรับคนไทยเนาะถ้าได้ยินกันแบบนี้ทุกคนคงดีใจข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือว่า เดี๋ยวจะพยายามที่จะช่วยกันดึงข้อเท็จจริงออกมาให้เห็นเนาะมันก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอ่ะมันจะได้เห็นกันหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันได้ถูกการจัดการแบบไหนแล้วมันก็จะได้เป็นโมเดลไปเนาะ ว่าทางกระทรวง
ครับ
เกษตรไม่ได้แบบ ไม่เขาเรียกอะไรเอาจริงเอาจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้เห็นภาพนั้นชัดๆเหมือนกัน ต้อง
ก็
ขอบคุณพี่ธนดลมากๆเลยนะคะนี่ทำงานดึกๆเลยนะเนี่ยป่านนี้แล้วเนี่ย
ขอบคุณนะครับ ก็ คือเราก็ต้องเรียนพี่ๆอย่างนี้คือผมเองเนี่ยอายุก็ยังน้อยยังมีแรงที่จะต่อสู้แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้อง ชาวบ้านเมืองเพื่อให้ได้รับความเป็นธรรมถ้าเราไปทำอะไรเนี่ยที่ไม่ถูกต้องในยุคสมัยเนี่ยมันตรวจสอบได้ แล้วอย่างมันมีการบันทึกภาพบันทึกเสียงอะไรไว้ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ถ้าเราไปพูดวันนี้และเราไม่ทำตามแบบที่พูดเนี่ยวันหนึ่งเราก็จะเสียหายด้วยตัวของเราเองคำพูดของเราเองนะครับ
อืม
ผมเนี่ยกับท่านรัฐมนตรีเนี่ยแล้วก็ ผู้บริหารเนี่ยเราไม่ได้มีที่ อยู่ในที่สปก.เราไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรอยู่ในที่แห่งนั้นหรือว่าที่อื่นด้วยเพราะฉะนั้นการที่เราทำหน้าที่เนี่ยเราต้องทำแบบตรงไปตรงมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะให้เกิด ความเป็นธรรมและกระจ่างภายในสังคมผมก็จะขออนุญาตพูดตรงนี้ว่า ต่อให้ ที่ดิน ในเขตนี้ไม่อยู่ในพื้นที่ของอุทยานและอยู่ในพื้นที่ของสปก.ท่านรัฐมนตรีก็มีนโยบายที่จะรักษาสภาพป่านะครับเพื่อให้เป็นป่าธรรมชาตินะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนอยู่ร่วมกับสัตว์ป่าได้โดยที่ต้องไม่บุกรุกนะครับที่ขยับขยายอะไรไปมากกว่าเรามีมาตรการของเราอยู่แล้วแต่เดี๋ยวรอความชัดเจนจากทางกรมแผนที่ทหารก่อนนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะขอคำถามสุดท้ายพี่ธนดล
เอาอีกสัก10 คำถามได้ครับ
<laughs> เกรงใจเกรงใจ
ไม่เป็นไรพร้อม
เราจะไป เราจะไป ถึง ขบวนการลึกๆใต้ดินในทุนอะไรอย่างงี้ไหม
คือเรียนพี่อย่างนี้การที่เราจะทำอะไรสักอย่างเราต้องมีพยานหลักฐานที่ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าอะไรที่เกิดกระแสอย่างหนึ่งแล้วเราจะต้องไปทำแบบนี้ทั้งหมดอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ แต่เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ที่เนี้ยฮะที่หมูสีเนี่ยไอ้ปากช่องเนี่ยฮะที่เราเห็นกันเนี่ยที่เราลงพื้นที่กันเนี่ยเป็นโมเดลนะครับเป็นโมเดล เพื่อที่จะ ไปแก้ไขปัญหาที่มันเกิดพื้นที่ปัญหาในพื้นที่อื่นๆอีกหลายที่คือเหตุสปกเขตสปกกับอุทยานมันไม่ใช่ที่นครราชสีมาที่ที่เดียวนะครับ
ค่ะ
มันมีจังหวัดอื่นด้วยแต่แค่มันยังไม่ได้มีข่าวและปัญหาที่ออกมาเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำตรงนี้เป็นโมเดลนะครับเพื่อที่จะมีปัญหาอะไรเราก็จะเข้าไปแก้ไขนะครับ
ขอบคุณมากค่ะขอให้เป็นของขวัญให้ชาวไทยเนาะถ้าเรามีผู้บริหารที่แบบจริงจังอย่างเงี้ยยังไงทรัพยากรมันจะได้อยู่ได้ข้อที่หนึ่ง อ่าข้าราชการข้างล่างก็จะได้ไม่ทะเลาะกันเนาะ อืม
คือ เราออกไอ เราเปลี่ยนจากสปก 4-01 เนี่ยมาเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรเพื่อเราต้องการให้ชาวบ้านไปสร้างมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ
เขาจะได้เอาไปประกันตัวผู้ต้องหาได้เอาไปเข้าธนาคารตรงโน้นนอกจากธกส.ได้
ไม่ซึ่ง
และไปเพิ่มมูลค่านะครับ
นโยบายมันดีหมดแล้วค่ะนโยบายมันดีหมดไม่มีใครไม่เห็นด้วยเนาะเพียงแต่วิธีการเท่านั้นเองถ้าเกิดทำตรงไปตรงมาทุกอย่าง
เราไม่ ใช่ครับเราไม่ได้
มันจะโอเคอะเนาะ
แต่คือทุกอย่างมันดีหมดอะกฎหมายก็ดีอะไรก็ดีหมดแต่มันอยู่ที่คนใช้ไง
ใช่ไง
ถ้าคนใช้เอาไปใช้ที่ไม่ถูกต้องหรือคนที่มีหน้าที่เอาไปทำที่ไม่ถูกต้องเนี่ย
อืม
มันก็เกิดปัญหาไปหมด
สิ่งที่มันเสียหายมันก็เกิดขึ้นกับประเทศชาติ
ใช่ค่ะ
ต้นไม้เอ่ยอะไรเอ่ยฮะปลูกกว่ามันจะโตแต่ละต้นมันใช้เวลานานแต่มันใช้เวลาแป๊บเดียวเอารถไถเข็นเอาอะไรเข็นมันก็พังไปหมดแล้วตรงนี้เราเห็นในความสำคัญท่านรัฐมนตรีสำนักพระเผาก็เห็นในความสำคัญตรงนี้มากนะครับ
ใช่ ค่ะ
ก็ขอให้สบายใจได้ ท่านส่งผมลงมาแล้วผมจะจัดการเรื่องพวกนี้ให้เรียบร้อยและเกิดความเป็นธรรมและเพื่อกระจ่างเพื่อสังคมตามที่ผมได้พูดกับทางเพจอีจันไว้นะครับ
แล้วเดี๋ยวขอรบกวนจะนัดกันอีกทีนะคะจะเข้าไปดูในรายละเอียดจะมีคำถามละเอียดละเอียดอีกทีเพราะว่า
ได้เลยได้
จะได้อธิบายภาพรวมแล้วกัน คือพอถ้ามันเกิดเป็นอะไรที่มันผิดปกติอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องทำเพื่อเตือนคนเนาะ ก็จะได้ทำให้มันชัดเจนกันไปแล้วก็ได้เห็นถึงการเขาเรียกการจัดการที่มันถูกต้องจริงๆมันจะเกิดผลอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะอันนี้อาจจะต้องรบกวนพี่อีกทีเนาะ
ได้ครับ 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 เป็นอย่างนี้นิดนึงนะว่าถ้าเจอพี่ชัยวัฒน์อ่ะฝากบอกพี่ชัยวัฒน์นิดนึงว่า อย่าเพิ่งว่าอะไรสปก.หรือกระทรวงเกษตรอะไรเยอะเลยนะครับ
โอ้ยแกคงไม่พูดอะไรแล้วล่ะ
เห็นเมื่อเช้าไปใจเย็นหน่อยผมก็ยังไม่ได้ว่าอะไรอุทยานเลยใจเย็นหน่อยเดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนเห็นแกไปพูดบอกว่า เนี่ยมีนายทุนมีชื่อนายทุนเป็นข้าราชการเป็นคือใจเย็นการที่พี่พูดไปเนี่ยมันเป็นที่สนใจของทางสังคม
เหรอ ไปถึงโน่นแล้วเหรอ
มีอะไรเนี่ยถ้ามีตรงไหนใครบอกเป็นข้าราชการไม่ใช่เกษตรกรส่งมาให้ผมนี่ส่งมาให้ผมนี่เดี๋ยวผมจัดการเองนะ อย่าเพิ่งไปพูดอะไรไม่มีหลักฐานอย่าเพิ่งไปพูดมันเสียหายหมดเราต้องมาตามแก้กันปวดหัวไปหมดเลย
วันนี้ได้ยิน
ผมก็ยังไม่เคยบอกเลยว่าเนี่ยเวลาไปเห็นหัวภูเขาหัวโล้นตรงนู้นตรงนี้อยู่เนี่ยไม่งั้นมันจะทำยังไงเราก็ไม่เคยไปว่าเขาอะไรเขาอย่าว่ากระทรวงเกษตรมากเลยแค่นี้ก็ทำงาน ให้เราประชาชนดีกว่านะ เราไม่ที่ผมพูดเนี่ยพูดจากความรู้สึกของผมจริงๆนะครับคือการที่คุณจะเสนอข้อคิดเห็นเนี่ยคุณเสนอได้เรารับฟังนะครับแต่การที่คุณจะมากล่าวหาว่าไอ้คนนู้นคนนี้เป็นนายทุนเนี่ยคุณเอาหลักฐานมาสิเดี๋ยวผมจะจัดการแบบเคสนี้ให้เดี๋ยวผมจะรื้อให้ทั้งระบบเลยแต่การเนี่ยมีข้าราชการระดับสูงมีนักการเมืองระดับสูงใครอ่ะพี่กล้าเอ่ยชื่อไหมล่ะพี่เอาหลักฐานมาให้ผมสิพี่ไม่เอาแล้วพี่ไปพูดต่อหน้าสาธารณชนเนี่ยเขาจะมองสำนักงานปฏิรูปที่ดินสปก.ยังไงจะมองกระทรวงเกษตรยังไงอันนี้ฝากให้ความเป็นธรรมด้วยนะครับ ผมกับพี่ชัยวัฒน์รักกัน
ได้
รู้จักกันมานานแล้ว ไม่ใช่ว่าเพิ่งรู้จักกันมานานแล้ว
เอาช่วย ช่วยกันช่วยกันช่วยกันโอเค
แต่ลูกพี่ใจเย็นหน่อยป่ะบอกลูกพี่ชัยวัฒน์ใจเย็นหน่อยนะ
เป้าหมายเดียวกันอ่ะ เราก็จะเดินในทางเดียวกันเนอะ
ไอเห็นข่าวอีจันอะไรบอกพี่ชัยวัฒน์โดนอะไร157อะไรนะ
ใช่ใช่ปปชชี้มูล
ใช่ ปปชปปชชี้
ข่าวสะพัดมากเลย
อืม
คดีอะไรพี่คดีอะไร
คดี
นี่ยังไลฟ์อยู่นะยังไลฟ์อยู่นะ
คดี เขาเรียกอะไรนะเหมือนมันมีการสร้างหน่วยพิทักษ์ป่าที่คมกริตอ่ะ
สร้างหน่วยพิทักษ์ป่าที่แก่งกระจานนะครับ
คมกริตอะค่ะ
ห้วยคมกิจอ่ะ
ห้วยคมกริต
ก็ให้กำลังใจพี่ชัยวัฒน์นะครับพี่ชัยวัฒน์เป็นนักต่อสู้ถ้าเรื่องนี้ถ้าพี่ชัยวัฒน์
ไม่รู้
ไม่ได้ออกมาเราก็ไม่รู้กันนะ
ไม่รู้ว่าสปก จะออกก่อนหรือว่าใช่ไหมจะออกก่อน
เรื่องอะไรพี่
157นี่ไง
โอเคพี่เดี๋ยวจะเสร็จแล้วพี่
เร็วๆนี้ออกนะแต่วันนี้ฟ้าผ่าแน่นอน
ครับ โอเคฟ้าผ่าขอย้ำอีกทีประมาณกี่ท่านนะ
มันอยู่ที่เทวดาว่าฟ้าจะผ่ากี่ท่านอันนี้ไม่รู้เลยครับ
เออแต่ที่แน่ๆคือ หกถึง
ผ่าแน่นอนผ่าแน่นอนนะ
หกหกถึงเจ็ดคนแล้วก็ผ่าแน่นอนด้วยมี
พูดแบบ
คือ
ผ่าแน่นอน
นี้
คน
สปกเหรอ
ฟ้าที่ผ่าเนี่ยไม่ได้มองว่าเขาทำผิดนะ
อืม
แต่เราต้องกรรมการสืบหาข้อเท็จจริงก่อนเพื่อความเป็นธรรมต้องออกจากนอกพื้นที่ก่อนเพราะว่าคณะกรรมการจะได้เข้าไปสอบได้ง่าย
อืม อืม
ได้ค่ะ
ถ้าวันหน้าที่พบที่ไม่ได้พบความผิดอะไรก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา
อื
ได้ค่ะโอเค
มขอบคุณ
ถ้าอย่างนั้น
แต่ถ้าพบเนี่ย
มากครับ
ไม่รู้จะได้กลับมาหรือเปล่า และไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนหรือเปล่าอันนี้ก็ว่ากันไปก็ฝากถึงเจ้าหน้าที่สปกทุกท่านว่า
ถ้าพบก็ฝึกไป นี่แหละ
อ่าครับ
ทำอะไรก็พึงระมัดระวังให้ดีนะครับ การทำอะไรก็อยู่ภายใต้ของข้อกฎหมาย ท่านรัฐมนตรีธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยได้บอกนโยบายแล้วว่าโปร่งใสตรวจสอบได้ ทุกคนต้องทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน อย่าไปทำแหวกแนว ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ
ได้ค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับพี่ธนดลครับ
ค่ะงั้นขอบคุณมากนะคะ
ครับ สวัสดีครับพี่ต่อสวัสดีครับพี่จันสวัสดี
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
อ๋องั้นไม่เป็นไรต้องไม่ใช้คำว่าเด้ง ใช้คำว่าอะไรเร็ว
จบไลฟ์อันนี้จบไลฟ์ได้ไหมหรือยังไง
จบไลฟ์ดีกว่าเดี๋ยว
ไม่ใช้คำว่าเด้งนะ
ก็
อันนี้เขาเรียกว่าโยก
คงจะ ใช้คำว่าเด้งไม่ได้ต้องใช้คำว่าโยก
โยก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  โยก
โยกเข้า
โยกเข้า
กรุง
โยกเข้ากลุ่ม
กรุ กรุกรุ
กรุเลยไหมกรุโยกเข้ากรุประมาณ
กรุ
รอสอบรอผลกรรมการสอบ
ก็ รอผลกรรมการตั้งกรรมการสอบ
ไม่ ใช้คำว่าโยกเข้ากลุ่มเปิดทาง
โยกเข้ากรุเปิดทางกรรมการสอบข้อเท็จจริง
เปิดทาง เปิดทางให้กรรมการสอบข้อเท็จจริงสปกเขาใหญ่ได้
อ่า ก็ เราก็ได้คำยืนยันจากท่าน ธนดล
พี่ธนดล
ไม่มันต้องไม่พูดว่าสปกขุดเขาใหญ่ได้ไงต้องพูดว่าสปก
นะครับ นะครับ แล้วก็ตอนนี้
เขาใหญ่
ผมกำลังเดินทางฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานดิฉันด้วย
ชอบ
เอาฝากเป็นกำลังใจให้ทีมเพจอีจันด้วยนะ
โอเค โอเค
ก็ไลฟ์กันบนรถไปเลยเนาะ
ไลฟ์กันบนรถไปเลยขออภัยนะครับถ้าเสียงอาจจะงอกงอกแงกแงกหรือว่าภาพอาจจะไม่สวยไม่งามหน่อยขออภัยจริงๆเพราะมันด่วนจริงๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ โอเคแล้วก็ขอบคุณพี่จันด้วยที่ช่วยพวกเราทั้งคนตรงนี้
ขอบคุณเจ้าแม่สมปรารถนา
<laughs> โอเคสวัสดีครับถ้าท่านใดเดินทางอยู่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเหมือนเรานะครับ โอเคสวัสดีครับ